ต่ออัญชันแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของน้องๆไปดื่มน้ำผ่อนคลายก่อนได้บ้านสุขของเรานั่นก็คือครอบ เดินได้แต่
พื้นที่ส่วนเล็กๆตรงนี้นะคะที่มีส่วนในการที่จะดูแล น้องๆที่ได้นะคะในโอกาส
ของที่นี่เนี่ยเป็นงานซึ่งเพื่อสังคมจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นงานที่ต้องเสียสละค่อนข้างเยอะ นะครับ เรา มาทำกิจกรรมที่นี่ เราก็เล็งเห็นแล้วว่าจริงๆเนี่ยเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากจะให้ โอกาสให้อะไรที่เราช่วยได้เนี่ยเราก็อยากจะช่วยนะครับกับ
ได้ ร้องเพลงขอบพระ
เป็นโรงเรียนขนาดกลางแล้วประชากรวัย ขอขอบพระคุณนะคะ
หมู่บ้านทั่วประเทศแล้วก็เป็นทีมช่วยเหลือคุณภาพชีวิตพวกเราได้บำเพ็ญพระราชกุศลแล้วก็ นะครับก็วันนี้ก็ถือว่า ก็ ทาง พี่ๆหลายๆคนในพื้นที่ด้วยแล้วก็มีแขกผู้มีเกียรติมาจากต่างถิ่นนะครับเนี่ยมา ดีแล้วครับ
ตอนนี้